By chance กับ by accident สองคำนี้แตกต่างยังไง จริงๆ เมื่อวานเนี่ยติวเตอร์ทำคลิปสอนการใช้งานคำว่า by accident ไปนะครับ วันนี้เรามาดูความแตกต่างเมื่อเราเทียบกันกับการใช้คำว่า by chance นะครับ ไปลองดูกันเลย by accident จะมีความหมายว่าโดยบังเอิญ โดยไม่ได้ตั้งใจ เราจะนิยมใช้มันในเชิงลบนะ มันเหมือนกับเรามองสิ่งสิ่งนี้ที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มันเป็นแบบข้อผิดพลาดอ่ะ มันแบบ by mistake อะไรประมาณเนี้ย ในขณะที่ by chance ก็แปลว่าโดยบังเอิญ โดยไม่ได้ตั้งใจ แต่มันจะไปโยงเกี่ยวกับเหมือนเรื่องดวงดวง เหมือนมันเป็นเหตุบังเอิญว่าสิ่งสิ่งนี้เกิดขึ้น มันโป๊ะเชะพอดี มันดวงมันได้อะไรแบบนี้ครับผม เราใช้คำว่า by chance อารมณ์แบบ randomly unexpectedly อะไรประมาณนี้นั่นเอง ไปลองดูตัวอย่างประโยคเมื่อเราเปรียบเทียบมันนะ I deleted the file by accident. I deleted the file by accident ก็คือผมลบไฟล์โดยไม่ได้ตั้งใจ ตรงนี้เราใช้คำว่า by accident จะดูดีกว่า เพราะว่าเรามองมันเป็นข้อผิดพลาดใช่ไหมครับ มันไม่ได้เป็นเรื่องดวง แต่ว่าแบบเราพลาดทำสิ่งสิ่งนี้ไป แต่ถ้าเป็นประโยคนี้ I found my old U S B drive by chance. I found my old U S B drive by chance จะมีความหมายว่า ผมบังเอิญเจอแฟลชไดรฟ์อันเก่าของผม ในที่นี้มันเป็นเหมือนเรื่องดวงใช่ป่ะแบบค้นสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่แล้วแบบอ้าวเฮ้ย ฉันเจอสิ่งนี้ไม่ได้มองหามันด้วยแต่ดันไปเจอมัน ก็เป็นเรื่องบังเอิญ แต่มันเกี่ยวกับเรื่องดวง แล้วก็ไม่ได้เป็นความหมายเชิงลบ ถ้าเข้าใจการใช้งานแล้วขอคอมเมนต์เข้าใจแล้วในช่องคอมเมนต์ให้หน่อยนะ ส่วนใครสนใจเรียนคอร์สสนทนาอยากพูดภาษาอังกฤษได้อยากมาฝึกภาษาอังกฤษกับติวเตอร์สามารถทักไปที่ตรงนี้สอบถามรายละเอียดเรื่องคอร์สเรียนได้เลยนะ
บทเรียนเก่าๆของครึ่งปีแรกปีนี้นะครับก็คือตั้งแต่เดือนมกราจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนจะรวมทุกบทเรียนไว้ในไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์นี้นะรวมคำศัพท์สำนวนประโยคภาษาอังกฤษมาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับผมในไฟล์นี้จะมีบทเรียนทั้งหมด สามร้อยสามสิบหก บทเรียนตัวอย่างประโยค เก้าร้อยสิบหก ประโยคและการมีคำแปลด้วย ถ้าสนใจก็เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะ